Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับเฮียปอปอมนัสนะฮะเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับวันเสาร์ที่30 กันยายนนะครับผม โหบอลเยอะมากเลยวันนี้ มีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันกันโชซีเรียนะครับแล้วก็ลาลิกาสเปนลีกฝรั่งเศสพรีเมียร์ชิพนะครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหเยอะมากเลยอะแล้วก็รวมไปถึงที่กำลัง เตะอยู่นะฮะก็จะเป็นทางด้านของ ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ โอ้ครบแล้วลีกสหรัฐ ช่วงเย็นก็จะเป็นไทยแลนด์ลีกครับนะครับ วันนี้โอ้โห ราคาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม วันนี้ฮะ เฮียปอจะพาไปชมเกมที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็น ทางด้านของไมล์05ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ไบเรวาคูเซ่นนะฮะโอ้โหฟอร์มตอนนี้ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวครับสำหรับเรวาคูเซ่นนะฮะ ในเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับก็ถ่ายทอดสดทาง True Sport 1 แล้วก็ Being นะครับ Being 3 นะครับผมติดตามรับชมได้นะครับคู่นี้ฮะ เรามาดูนะราคาบ้านผลบอลเปิดมาที่ครึ่งลูกฮะ แล้วก็ราคาไหลไปครึ่งครบลูกตอนนี้ราคาอยู่ที่1ลูกขาวโอ้โหถือว่าไหลแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ไบเรวาคูเซ่นนะครับเราไปดูฟอร์มโดยรวมนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ล่าสุดครับไมค์ครับบุกไปชนะทางด้านไบเรวาคูเซ่น 3-2 ครับวันนั้นเรวาคูเซ่นโดนใบแดงครับ แล้วก็เรวาคูเซ่นครับไปชนะบ้านไม้ 3-0 ครับ แล้วก็ไม้เล่นในบ้านชนะสกอร์เดิมครับ 3-2 เลเวอร์คูเซ่นเล่นในบ้านชนะ 1-0 แล้วก็เสมอกันไป 2-2 ครับ ฟอร์มก็ถือว่า สูสีครับ ในการเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มโดยรวมถือว่ายังสูสีครับ แต่มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของไมค์เป็นไงบ้างครับล่าสุดพวกเขาแพ้ด้านเอาบวกไป 2-1 ครับนี่ก็โดนท้ายเกมนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านครับโดนสตุตการ์ดยำไปฮะ 3-1 แล้วก็ชนะด้านดุสบวกนะครับ 2-0 นะครับแล้วก็แพ้ด้านแวร์เดอร์เบเมนไป 4-0 เสมอด้านแอตแทกแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 ครับแล้วก็ ไปเยือนแพ้ด้านของยูเนียนเบอร์ลินนะฮะ 4-1 โอ้โหฟอร์มถือว่าย่ำแย่เลยครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้เพียง1นัดเองนะครับ ก็เป็นการชนะ บอล pre-season นะฮะโอ้โหฟอร์มในลีกย่ำแย่เลยฮะสำหรับไบสำหรับโทษทีฮะสำหรับไมล์นะครับผม มาดูฟอร์มของเรวาคูเซ่นฮะเป็นไงบ้างครับแมตช์ที่แล้วฮะพวกเขาก็ชนะทางด้านของ ไฮเดฮามนะครับไป 4-1 ครับชนะ บอลถ้วยครับทางด้านฮังเคนนะครับ 4-0 แล้วก็เสมอ เดบาเยิร์นมิวนิกครับท้ายเกมจากจุดโทษของฮาคิมเฟเรนี่นะครับเป็น 2-2 ครับแล้วก็ชนะฮาเคน 4-2 ครับชนะทางด้านดัสตัม 5-1 ไปเยือนก็ชนะทางด้านมูเซ่กัปปัดนะฮะ 3-0 ก็ ชนะทางด้านของอาร์เบไลซิกนะครับ 3-2 โอ้โหฟอร์มเรวาคูเซ่นปีนี้นะผมมองเลยว่าโอ้โห มีลุ้นเลยครับ มีลุ้น แชมป์นะครับเพราะว่าดูจาก ฟอร์มการเล่นการยิงประตูนะครับกองหลังแล้วโอ้โห ล่าสุดครับตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านก่อนนะครับไมล์เนี่ยอยู่อันดับที่ 18 นะครับก็คือท้ายตารางครับเขาแข่งไป 5 นัดครับยังไม่เคยชนะใครเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับจาก 5 เกมนะโอ้โหได้ยิงได้เพียงแค่ 4 ประตูครับเขาเสียไปถึง 14 ประตูครับถือว่าเกมรับย่ำแย่พอสมควรครับสำหรับไมล์นะครับพวกเขามี 1 แต้มครับอยู่ในโซนตกชั้นนะครับผม เรามาดูผู้มาเยือนครับอย่างเรวาคูเซ่นนะครับอยู่อันดับ 3 ครับแข่ง 5 นัดครับแข่งน้อยก็จะฝูง 1 นัดครับชนะ 4 ครับเสมอ 1 ครับยังไม่เคยแพ้ใครครับพวกเขายิงได้ไปถึง 17 ประตูครับเสียเพียง 6 ประตูนะครับมี 13 แต้มครับตามหลังจากฝูงอยู่ 1 แต้มนะครับทางวันนี้พวกเขาชนะนะครับเพราะว่า เมื่อคืนครับเป็นทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก็ เอาชนะไปได้นะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับโอ้โห วันนี้ก็ ต้องรุ้นนะครับให้บาเยิร์นเสมอนะฮะ หรือยิงน้อยกว่าเรวาคูเซ่นนะครับ พวกเขาก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับสำหรับเรวาคูเซ่นคู่นี้ ก็คู่นี้ฮะเฮียปอฟันธงเลยครับให้เรวาคูเซ่นครับ5 ดาว VIP ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับคู่นี้กินนิ่มอยู่แล้วครับขนาดทัศนคติบ้านผลบอลยังว่าเราฟันธงต่อเรวาคูเซ่นเด็ดจริงนะครับ เด็ดจริงๆ นี่ก็จะเป็นฟอร์มครับโอ้โหต่างกันลิบเลยฮะ เรวาคูเซ่นนะพวกเขาเสมอเพียงนัดเดียว นะครับโดยการไปเสมอที่เมียอย่างบาเยิร์นนะครับ โอ้โหฟอร์มโดยรวมตัวบาดเจ็บก็ไม่มีครับ เรวาคูเซ่นก็จะมีทางด้าน พาทริกชีคครับตัวเดียวครับที่ยังเจ็บครับ ใน รายชื่อครับตัวผู้เล่นอื่นๆครับวิกเตอร์บูนิฟอฟก็ลงได้ครับ โยนาสฮอฟมันครับโอ้โหลงได้หมดครับแกรนิชชาก้าครับตัวบัญชาเกมครับฟอเรียเวียสนะครับลงอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดถึงครับมาดู ตัวน่าสนใจของไมล์เนี่ยคือพวกเขาเจ็บนะครับตัวหลักเขาเจ็บไปอย่างอาเดียนฮาโซโอเรสนะครับผมแล้วก็ มิเชลแรงลิสนะฮะแล้วก็ซีแวง แมงกูซ่าครับพวกนี้ก็คือเจ็บหมดนะครับผมโอ้โหย่ำแย่สำหรับมาฤดูกาลนี้ครับแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับคู่นี้ครับฟันธงที่เรวาคูเซ่นครับเตะในเวลา สองทุ่มครึ่งครับฝากติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในวันถัดไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ร่ำลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ